น้องนั่งด้วยไหม
พระเอกยิ้มรออยู่แต่
ไปไปเข้าไป
ไม่ถ่ายไม่ถ่าย
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามขอภาพขอภาพขอภาพเดี๋ยวหนูส่งให้พ่อเอก ขอภาพ
ไปที่หลัง เขาไปนั่งกับแม่
ถ่ายให้นู่นให้น้องถ่ายให้น้อง
อ๋ออ่าอ่า ลูกชายถ่ายให้หน่อย
พ่อมาพ่อมา
อยู่ตรงนี้หรอกอยู่ตรงนี้
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเด้อค่ะ พอๆกับช่องป้าวรรณแม่ครัวน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ
สวยนะลูก ปั๊บปั๊บเลย
อ่า นี่ก็บุญกฐินเด้อค่ะ เอากองกฐินเข้ามา วัด เมื่อเช้ากับแห่บุญกฐิน
เดี๋ยวหนูส่งเข้าไปใน Messenger ให้
กำหนดการ กำหนดการของเรานั้นวันนี้ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวตอนก่อนจะทุ่มหรือสักพักหนึ่งหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัด พระวชิระสิทธิธาดาหลวงพ่อ เจ้าคณะจังหวัด แล้วก็เป็นเจ้าวาดพระอารามหลวงวัดมหาพุทธารามจะมาสัมโม ตรงนี้มากล่าวคำอวยพรแก่คุณโยมผู้เป็นเจ้าภาพที่เดินทางมา สองพอหลวงพ่อกล่าวเสร็จเรียบร้อย พระสงฆ์
เอาถวายเพิ่น
ก็ตอนนี้
ให้เพิ่นแล้วอันนี้ก็
เล็กๆน้อยๆจากพระมหาคำตันประเรียนธรรมเก้าประโยคมาจาก วัดเจดีย์ในปัจจุบันก็คือเป็น ผู้ช่วย เจ้าวาดพระอารามหลวงก็คือเป็นผู้ช่วยของพระอารามหลวง
นั่นเดี๋ยวพ่อใหญ่
ปัจจุบันกลับมาอยู่ไทยปกติเราอยู่ที่อเมริกาเพราะเป็นพระมหาปริญญาไปเผยแผ่ธรรมะ ทูตที่อเมริกา เดินสัมผัสกับกรอนเพราะ ฟังแล้วสบายหู ได้ยินแล้วสบายใจ ก็นิมนต์ หลวงพ่อรับผิดชอบ ไม่ไม่ อย่าช้าใหญ่รีบดำเนินการเอาอะไรบ้าง ได้เลย ได้ ได้ ได้ได้ได้ มาไม่มา
ผ้าไตรสิเป็นห่อใหญ่ๆนะ นี่ก็คือป้านาง แม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง บ่าวอีสานค่ะ ช่องบ่าวอีสาน
รามราตรีก็มีนะ
นั่นก็คือแฟนป้านาง นี่ก็คือ
หากโยมรักส่งข้าวก็เศร้าหมอง เช้าไม่เห็นเพลก็หายไม่มามอง พระองค์อุปถัมภ์ ในงานสำคัญครั้งนี้
ไหนแม่หน่อยไปไหน
ไปกินข้าวกัน
โยมณัฐพลหาพาณิชย์พร้อม
หาข้าวกินเลย
ค่ะ
ครอบครัว ท่านรองศาสตราจารย์ดรประกาศสิทธิ์อานุภาพแสนยากร รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ
นี่คือ ต้นเงินเนาะค่ะ
ท่านรองอากาศตรี
น้ำ
ณัฐสิทธิ์บางผี
ยังไม่เสิร์ฟน้ำเสิร์ฟน้ำมาก่อนเอาน้ำ
นายอนุสุทธิ์
พระอาจารย์
จตุพันธ์นางสาววราพรเกจันทร์
ใส่กีใส่นั่นมา
นางสาวธัญพัฒน์ จตุพันธ์ นายธีรพงศ์จันทร์เยี่ยมยอดปลอดโรคภัย
กินข้าวอ่ะมากินก๋วยเตี๋ยวค่ะโรงทานก๋วยเตี๋ยวเพิ่น
คิดสิ่งใดให้สมหวังดังพรเกิน
ก็ขอบคุณ
โยมแน่สาธุแน่ด้วยแม่สวดสวดแน่
เอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเอฟซีน้องอุ๋งอิ๋งเนาะค่ะ
เออเป็นกำลังใจ
ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะมื้อนี้บุญกฐินค่ะป้าวรรณยังบ่ทันได้กินข้าวกับแม่หน่อย
นะก็ ด้วยความงดงาม นะหลวงพ่อ พระประหลัดคำนวณสิริคุตโต
ตั้งแต่เมื่อคืน
นะท่าน
นอนบ่ได้นอนกัน
เป็นพระ
มานอนเอาตอน
นะเป็นพระด
พ่อชิตามาแล้วเนาะค่ะ
ีปฏิบัติดีกิจวัตรด
แล้วก็แป๊บหนึ่งก็นอนตื่นขึ้นก็นึ่งข้าวเฮ็ดกินแล้วก็
ี นะท่านเป็นร่มโพใบใหญ่ท่านพ้นใบใบขา
บ่ได้กินดอกค่ะรีบไปเมือง
นะท่านเป็นพระห้าสอโยม นะห้าสอหนึ่งสุชาโตเกิดมาดี
กับแม่หน่อยไปหา ซื้อเอาของเอาของมาลงทานมื้ออื่นค่ะ
เกิดมาดีเพราะมีบุญอยู่ดีอย่างมีคุณไปดีท่านเตรียมทุน
สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ
นะนี่ท่านเตรียมให้เราให้พวกเรา
คลิปหน้าพ้อกันใหม่ผู้พ้อว้าป้านาง
นะเรียกว่าได้ร่วมสร้างบุญสร้างกุศล
อย่ามาอ้างกินคือกัน ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
นี่เรียกว่าสุชาโตเกิดดี
ไอ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะ
สอง นะสุ
ที่
วิชาโนมีวิชาดี
ส่งกำลังใจมาติดตามทีมหลังบ้านเนาะค่ะ
นะท่านเป็นพระเกจิอาจารย์
คลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ
นะเข้มขลังศรัทธา
คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ
นะเปี่ยมด้วยบุญญาบารมี นี่เรียกว่าท่าน